โบ้ยพี่น้อง มากินต้มกบนำกัน ช่วงนี้เป็นหน้าเกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มันเลิศสะแมนแตนมาที่มันลุยพี่น้องเอ้ย สุขุสู่คน แล้วสะแมนแตนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ปูนี่อีปีกัน ปูนี่อีปี อีปี อีปี แซ่บหลาย ปูนี่อีปี อีปี อีปี แซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กบกินกบได้มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เลิศสะแมนแตน ข้าวก็งามคือเจ้าของล่ะ งามคือคนกินพี่น้องเอ้ย ข้าว เป่าคาถามหานิยม แฟนคลับฮักแฟนคลับหลง หลงมาแล้วหาทางออกบ่พ้อเด้อ สาธุ เพียง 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 โอ้ จำเปะก่อน สวยงามกุกกุก โอ้ แซ่บ มันทั้งนั้น เลิศสะแมนแตน แซ่บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พุ่นน่ะ โอ้ย แซ่บ พุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันกับเป็นขี้พุงมันไหม ขี้พุงขี้โผมันไหมพี่น้อง ฮ้อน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  เอา 5 นิ้ว 10 นิ้วโลด บ่มีผู้ใดมาแย่งกินหรอก กินคนเดียวหรอก เฮ็ดคนเดียว กินคนเดียว บักเขือ ใส่บักเขือ เผ็ด อ้น เผ็ดสักฮ้อน บ่เผ็ดดอก มันฮ้อน มา เฒ่ามาแล้วว่าโซจิบเด้ ขี้ลืมไหม หลงหน้าหลงหลัง ใคร มันใครมันอ่ะ หันว่าแล้วก็ มัน พูดนะ มันฮ้อนไงพี่น้อง มือเหล็กนี่อยู่ต่างประเทศนี่ จับอาหารฮ้อนๆ นี่โอเคได้อยู่ ถ้าอยู่เมืองไทยอันอากาศมันฮ้อน จับฮ้อนๆ นี่บ่ได้เลยพี่น้อง มันฮ้อนแฮงฮ้อนตื่มไปไหนพุ่นน่ะ โอ้ มัน เอามือสั่นปานขี้เหล้า กินไส้กินพุงมันหมด เป็นกระสือ กระสือกินไส้กินพุงมันนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีหนังมีหยังพร้อม มันเลิศแต่มันแต่ แต่น้องเอ้ย เลิศ กบขาขาด ต้มเปียอะไรขาขาด คนมันแต่ ปั้นข้าว ปั้นข้าวปั้นเดียว อิ่มฮอดปีหน้า ลอกหนังเลย เอาปั้นนี่ สะใจ กลืนไปแล้วกระดูกอ่ะ ตักท้องตักไส้ กลืนไปแล้วกระดูกอ่ะ หอม ความสามารถพิเศษ จ้ะ ปั้นมันไปเนาะ เป็นคนกินข้าวหลาย แข็งแรงเลย อายุ 54 ปีแล้ว อายุ 54 ปี กินข้าวแบบว่า โอ้ หน่อย มีแฟนคลับบอกว่า โอ้ ยายหนูป่วย หนูป่วยเป็นมะเร็ง หนูกินข้าวไม่ได้ หนูมาดูยาย หนูกินข้าวได้เลย ขอบคุณยายมากๆ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามยายชม เข้ามาเบิ่งยายชมในจ้า ชมเป็นจังซี่ล่ะ กินส้มโอชูรสตาสวด ผู้ใดมักกับเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดบ่มักกับเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เบิ่งซื่อๆ ได้ด่าพร้อม <laughs> ห้าขวบมันนี่ เห็นไหม <laughs> อ่อน ผู้บ่มักกับเขาว่าเบิ่งคือเก่าเด้ เบิ่งกับบ่เบิ่งซื่อๆเด้สูด่าพร้อมนะว่ากูละเงินละว่าปานกูไปกินบนหัวมัน ปานกูได้ไปเอากับเขามากินไหม เฮ็ดแต่ไม่ได้เฮ็ดให้กูกินเนาะสูเนาะมันด่ากูซื่อนะกูละเงินละเนาะด่าโลดเอาตามสบาย ขนาดเรียกตุ่มไปแล้ว กบเยอะส้มอ่ะ จ้ะ